สวัสดีครับ วันนี้ Autocampus เรามากันแปลกๆนิดนึงนะฮะ หันตูดกันมาสองคันเลยนะฮะ หันตูดนี้ไม่ใช่อะไรนะ เราสองคันนี้มีดีมีเด่นที่ตูดนะฮะ ตูดสวยๆ เนียนๆสองคันนะฮะ <laughs> โอเค ก็ไหนๆก็ไหนๆนะฮะสองคันนี้เป็นแวนทั้งคู่ Subaru ทั้งคู่ อี เจ ทั้งคู่ บ็อกเซอร์ทั้งคู่ ขับสี่ทั้งคู่ เทอร์โบทั้งคู่ เกียร์ธรรมดาทั้งคู่นะฮะสองคันนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราพากันไปชมนะฮะ ทางด้านซ้ายผม Impreza รหัส จี เอฟ นะครับผมทางด้านขวาของผมเนี่ย Legacy บี จี นะครับ ช่วงนี้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะฮะ รถซิ่ง เก้าสิบ โดยเฉพาะ Subaru อย่างเช่น สอง คันนี้นะครับผม วันนี้เรามากัน สอง คน เพราะว่า สอง คันนี้เป็นรถส่วนตัวของพวกเราเองนะฮะ ที่ Autocampus นี่เองนะฮะ ขับมาทำงานทุกวัน แดกน้ำมันชิบหายเลย <laughs> วันนี้มากันสองคนนะฮะ ก็คันนี้รถผมเอง คันนี้เป็นรถของชีวินเองนะครับ วันนี้ก็อยากให้มาแนะนำรถกันนิดนึงว่าสองคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ
ครับในส่วนของ Legacy คันนี้นะครับ ก็จริงๆเป็นรถที่ผมชอบมากมาตั้งแต่เด็กตอนเล่นเกม จี ที หก นี่ก็จะมี Legacy ตัวเนี้ยแล้วก็ฉีด นอส นะครับ ก็เป็น body ที่ชอบมากๆเลย เพราะว่าหนึ่งคือเวลาเราไปสนามแข่งเนี่ยคือเราสามารถขนของได้เยอะมากนี่ครับเนี่ยครับ ห้องเก็บสัมภาระนี่คือแบบใหญ่มากๆ และแถมยังพับเบาะลงไปเป็นแฟลตได้ด้วยครับ แล้วก็
เขาบอทำอะไรฮะ
อีกทั้งยังมี อีกทั้งยังมีตัวดึงเพื่อปิดได้ด้วย ก็คือถ้าเราปิดแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ก็จะไม่มีใครเห็นละสัมภาระด้านหลังนะครับ ในส่วนต่อมาคือรถคันนี้ตอบโจทย์เรื่องความแรง เนื่องจากเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องบ็อกเซอร์ ก็ทำแรงม้าได้อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบ แรงม้าที่ล้อนะครับ ซึ่งถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับทั้งการใช้งานที่ดีและทั้งเวลาบางทีเราอยากเอาไปซิ่งด้วยเล็กน้อยได้หมดเลยครับ รถสลับของ บี จี ห้า ทั้งคันนะครับ ก็จะได้เบาะเป็นตัวเบาะผ้าเป็นเป็นลายอย่างนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นของ Impreza ตากลมนะครับ ครับ แอร์จะเป็นชุดแอร์ออโต้มาครบนะครับ ภายในมาครบเลย มีเน็ตหลังเนาะ ซึ่ง ซึ่งก็เป็นเรียกไงเดียเป็นอย่างหนึ่งที่ถ้าขับรถแวนแล้วทุกคนก็อยากจะดึงขึ้นไว้ตลอดนะครับ มันเป็นเสน่ห์ของรถแวนอย่างหนึ่งครับ คันนี้นะครับก็เป็นล้อ เอส ที ไอ ของตัวตากลมเลยนะครับ ห้ารูร้อยขอบ สิบเจ็ด นะครับ ย้ายใส่กันได้หมด ชุดเบรกก็ได้เป็นเบรก สี่ pot หน้าของ Impreza นะครับ นอกนั้นก็คือ บี จี ห้า เดิมๆหมด มีหางหลังเป็นของสำนัก Zero Sport อยู่ชิ้นหนึ่งครับ ชิ้นนี้นะครับ เป็น Zero Sport อ่า นี่มีเขียนอยู่นะครับ ก็จริงๆสีขาวนี่ก็เป็นสีหนึ่งในสีที่ผมว่าถ้าเป็น body นี้ผมผมก็ชอบที่สุดแล้วนะครับ ผมว่าดูดู clean clean แล้วก็สวยดีครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ก็ อี เจ ยี่สิบ Twin Turbo นะ ก็เคยเป็น Twin Turbo แล้วกันต้องบอกว่าอย่างนี้ แล้วสิ่งที่มาแต่งเติมเพิ่มเติมก็คือนี่เลยชุดนี้เลยตัวเด่นนะครับ ก็เป็น Turbo เอฟ ห้า ของ Grady นะครับ แล้วก็กรอง เอช เค เอส นะครับ Regulate แยกออกมานะครับ แล้วก็ Header ถ้ามองเห็นด้านล่างนี่ก็จะเป็น สแตนเลสทั้งชุดนะครับ เดินเป็น Alnico Length เพื่อเก็บ character ของความเป็น Subaru เอาไว้นะครับ Subaru มีอีกอย่างหนึ่ง อินเตอร์ที่อยู่ด้านบน มันจะสามารถทำให้เรียก boost เข้าเครื่องได้ได้ได้เร็วกว่ามากพอสมควรครับ เนื่องด้วยระยะทางเดินของลมที่สั้นนะครับ มีแค่ท่อเล็กๆ แค่นี้เข้าถึงอินเตอร์ แล้วก็เข้าถึงเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Zero Sport เช่นกันครับ เป็นตัวดักลมจากสกู๊ปด้านบนหลังคานะครับ เพื่อเอาเข้าอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าว่า จี เอฟ ข้างๆเรานี้เป็นยังไงบ้าง ของแต่งมีอะไรบ้าง แน่นอนว่าเด็ดมากๆ แน่นอนครับ
อ่ะเรามาต่อกันที่คันนี้นะครับผม Impreza จี เอฟ นะครับผมเอ่อหลายคนอาจจะงงนิดนึงว่า เอ๊ะ จี เอฟ คืออะไรปกติมันคือ จี ซี จี ซี คือ สี่ ประตูนะครับ จี เอฟ คือนี่ วากอนนะครับผม วากอนมีดียังไงฮะ เหมือน Legacy เมื่อกี้นะฮะ ขนของได้มหาศาลนะครับผม คันนี้ผมเคยแล้ว ขนภายในหนึ่งชุด ขนเกียร์มาหนึ่งลูกที่ยังเหลือนะครับผม จริงๆน่าจะขนเครื่องได้สักหนึ่งเครื่องเลยนะฮะ <laughs> คันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ภายนอกเนี่ยจะเป็น part เอส ที ไอ เวอร์ชันหนึ่งนะครับผม เอส ที ไอ จะมีอะไรบ้าง เอส ที ไอ หางหลังยาว ทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคัน ส่วนล้อเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่ผมภูมิใจนำเสนอมากนะครับผม บี บี เอส อาร์ จี ตรงรุ่นนะครับ Forge เป็น เป็นล้อออปชั่นจากโรงงานนะฮะ ไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นล้อแบบว่าซื้อข้างนอกนะ อันนี้คือเป็นล้อออปชั่นโรงงานตรงรุ่นเลย เป๊ะๆเลยนะฮะ ออฟเซ็ต ความกว้างอะไรทุกอย่างตรงหมดเลยนะฮะ สีนี่ผมก็ภูมิใจมากนะฮะ คันนี้เป็นสีเขียวที่แบบว่าได้อารมณ์แบบ ninety มากๆเลยนะครับ สีเขียวนี้ตรงเพจด้วยนะ คันนี้ตรงเพจกับคันนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ความรู้นิดนึงนะ คันนี้มันเป็นรถย้าย ก็คือย้ายเอา part ของ เอส ที ไอ ของตัวนอกมา คือบ้านเราเนี่ย ไอตัว Body Van เนี่ย ก็จะมีแต่เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เอ็น เอ เกียร์ออโต้ขับสี่ เท่านั้นก็จะเป็น จี เอฟ หก นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับ คันนี้ภายใน ย้ายมานะครับ คาดว่าน่าจะย้ายมาพร้อมกับเครื่องนะฮะ เพราะว่าคอนโซลเนี่ยจะเป็นคอนโซล เขาเรียกว่าคอนโซลตากลม คอนโซลเหี่ยวแล้วนะฮะ แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะ เอส ที ไอ เวอร์ชันหนึ่งครับผม อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้ภายในนะ ประมาณนี้ โอเคครับ เครื่องยนต์คันนี้ จะเป็นเครื่องยนต์ของรหัส จี ดี นะครับผม จี ดี เอ ก็คือเครื่องยนต์ตากลมที่เขาเรียกกัน ตากลมคอขาว แต่ว่าคันนี้มีการอัปเกรดไส้ในมาเป็นคอแดงแล้ว แล้วก็มีการอัปเกรดเทอร์โบนะฮะ เป็น ไอ เอช ไอ วี เอฟ ยี่สิบสี่ นะฮะ ก็จะ ไม่ได้ ใหญ่โตเหมือนคัน Legacy เมื่อกี้นะครับผม เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทอร์โบตรงรุ่นของอีกรุ่นหนึ่งมาใส่ แบบว่าร้อยน็อตได้เลย มันก็จะได้แรงม้าประมาณ สามร้อย แรงม้าที่ล้ออะไรประมาณนี้ครับ ขับสนุกพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
ครับก็เดี๋ยวเรา พาไปลองขับกันทั้งสองคันเลยนะครับ น่าสนใจมากๆเลยระหว่างสองคันนี้ว่าความแตกต่างคืออะไรนะครับ
อืม
กับ segment ที่ต่างกันกับค่ายเดียวกันเครื่องยนต์ใกล้เคียงกันเนี่ย feel มันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนเราไปดูกันครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองขับกันนะครับผมสำหรับ จี เอฟ สีเขียวคันนี้นะฮะ คันนี้ก็ คร่าวๆนะเป็น เอ่อ เครื่องยนต์ จี ดี เอ นะฮะ หรือที่รู้จักกันในนามว่าเครื่องตากลมคอขาวนั่นเองนะฮะ คันนี้ก็มีอัพ step มาบ้างแล้วนิดหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นแบบว่าอัพเทอร์โบ มี มีเขาเรียกว่าอะไรไส้ในของคอแดงบ้างอะไรอย่างงี้ ก็จะ แรงม้าอยู่ที่ประมาณ สามร้อย แรงม้านะ คันนี้เป็นเทอร์โบ เอ่อ ไอ เอช ไอ วี เอฟ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะอยู่แถวๆ สามร้อย แรงม้ากำลังขับสนุก จี เอฟ คันนี้กับ Legacy คันขาวเนี่ย เอ่อ step มันจะต่างกัน อย่างคันนู้นเนี่ย เขาจะเป็นเทอร์โบแบบว่าเขาจะเอาเครื่อง twin มาทำ เป็น เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นแหละ แต่ว่าเอาเครื่อง twin มาทำ แล้วของเขาเป็นแบบว่าเทอร์โบซิ่ง head ซิ่ง อะไรอย่างนี้ก็อาจจะได้ feeling ที่ต่างกันไป จริงๆแรงม้าไม่ได้ห่างกันเยอะนะ แต่ว่า เอ่อ ทั้งตัว body ที่ใหญ่กว่าละหนึ่ง แล้วก็เทอร์โบ ระบบเทอร์โบที่ไม่เหมือนกัน อย่างคันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าโบออนครับผม ก็คือเอาเทอร์โบของรุ่นที่สูงกว่ามาใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเยอะนะ ผมเล่าให้ฟังก่อนแบบพวกช่วงล่างพวกอะไรอย่างนี้ เอ่อ คันนี้ถ้าเรื่อง handling เนี่ย ถือว่า ผมว่าขับทุกวันได้ด้วย แล้วก็ซิ่งก็สนุกครับผม ก็คือช่วงล่างเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Tein Super Street หรือว่า เอ่อ Street Advance เนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าโช้คตัวนี้ผมว่า ค่อนข้างนุ่มนะ สำหรับ สำหรับรถซิ่งนะ แต่ว่าคันนี้มันเป็นล้อ สิบหก ด้วยแหละ มันเลยทำให้แบบว่านุ่มด้วย แล้วก็ในโค้งเวลาเล่นโค้งอะไรเงี้ยค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวนะ แต่อาจจะไม่ได้ถึงกับว่า เอ้ย รถแบนราบเหมือนรถซิ่ง คันอื่นๆนะ แต่ว่าผมว่าแค่นี้ก็คือสนุกมากแล้ว พวงมาลัยเนี่ย ผมภูมิใจนำเสนอมาก ล่าสุดเนี่ยผมไปเปลี่ยน rack พวงมาลัยมาเป็นของเอ่อ เจ้า rack อาร์ เอ ครับผม rack อาร์ เอ เนี่ยมันก็จะมีอัตราทดพวงมาลัยที่ค่อนข้างเร็วมากๆเลย แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยดีมาก ดีมากๆ ลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าขับสนุกพอตัวเหมือนกันนะ ได้ทั้งเกียร์ธรรมดาด้วย ได้ทั้ง feeling ได้ทั้งเสียง โอ้โห ถือว่าผมว่าณตอนนี้นี่ จับตัวเขาได้ยากจริงๆนะครับสำหรับ รถซิ่ง เก้าสิบ ขับสี่เทอร์โบ มันสนุกจริงๆ ต่อให้แรงม้าเราจะไม่ได้เยอะบ้าพลัง ห้าหกร้อย เจ็ดร้อย ม้านะ แต่ว่า มันขับสนุกมากนะฮะ ถือว่า ต่อให้ราคามัน ขึ้นไปแล้ว ผมว่าก็ยัง ก็ยังคุ้มอยู่นะสำหรับ ในความคิดผมนะ เดี๋ยว เราไปลองดูเอ่อ Legacy คันขาวกันดีกว่านะฮะ คันนั้นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง คันนั้นก็จะ นุ่มกว่านี้ สบายกว่านี้ อาจจะไม่ได้แรงเท่าคันนี้ แต่ว่า ขับสนุกเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
ครับก็ผมพามาลองขับตัว Subaru Legacy บี จี ห้า ของผมนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้จริงๆเป็น Legacy บ้านเรา แต่ว่าย้ายของ บี จี ห้า ครบ เครื่อง Twin Turbo นะครับ แต่ว่าคันนี้ได้ทำการดัดแปลงจาก Twin Turbo เป็นเทอร์โบเดี่ยว นะครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆ ผมเป็นอู่ทำเทอร์โบพวก Honda โดยเฉพาะอยู่แล้ว แล้วก็พอดีเห็นเพื่อนๆเขาเล่น Subaru กันเยอะก็เลย อยากลองบ้างครับ แล้วก็สำหรับคันนี้สูตรที่เจอแล้วรู้สึกว่าพอดีก็จะเป็น ใบหลังเทอร์โบ ที ดี ศูนย์ ห้า ใบหน้าเทอร์โบ ที ดี ศูนย์ หก แล้วก็ฝาปิดเป็น เอฟ ห้าห้า ครับ โครงหลังก็จะใช้เป็นเบอร์ สิบสอง ส่วน wastegate คันนี้เป็น wastegate แยกของ Turbo Smart ครับกรองอากาศ เอช เค เอส ครับ กล่อง อี ซี ยู ที่ใช้ในการควบคุมจะเป็น Realtek นะครับ ก็คันนี้จริงๆ Realtek ก็เป็นสปอนเซอร์ผมอยู่แล้วนะครับ ก็เขาก็ให้มาด้วย นะครับ แล้วก็ปรับ boost ไฟฟ้าเป็นของ Grady Perfect B นะครับ ถ้าเทียบกับคันเขียวต้องบอกว่าคันเขียวเนี่ยเวลาเดินเนี่ยเขาเรียกว่า มันดึงแรงกว่า เยอะพอสมควร เพราะว่าคันเขียวเนี่ยแรงม้าก็มากกว่าคันนี้ประมาณ สี่สิบ แรงม้านะครับ ส่วนเทอร์โบที่เล็กกว่าแน่นอน รีด torque ออกมาได้มากกว่า เดี๋ยวเรามาลองทดสอบอัตราเร่งของเจ้า Legacy คันนี้กันดีกว่าครับ ครับก็ สำหรับผมผมมองว่าก็เดินดีพอสมควรนะครับสำหรับรถ ที่ใช้งานได้และเป็นรถบ้านแบบแบบนี้นะครับ
อ่ะนะครับ หลังจากที่พวกเราได้ไปลองขับกันมานะฮะ ก็อยากจะสรุปกันสักนิดนึงนะฮะ ข้อแตกต่างระหว่าง สอง คันนี้นะฮะ ก็ สอง คันนี้แน่นอนล่ะครับผม ไซส์เนี่ยแตกต่างกันแน่นอนนะฮะ Impreza เนี่ยมันก็จะเทียบเท่ากับเอ่อ Civic สี่ ประตู สาม ประตูสมัยนั้นนะฮะ ไอ้เจ้า Legacy เนี่ยจะเทียบกับ Accord ในสมัยนั้นนะครับ แน่นอนครับ Legacy ขับสบายกว่าแน่นอนนะครับผม เอ่อ ขับเร็วๆ การทรงตัวหรือเอ่อความเงียบเนี่ย การเก็บเสียงเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับผม แต่ความคล่องตัวเนี่ยก็ต้องให้จริงๆว่า Impreza เด่นกว่านะครับผม ส่วนเรื่องแบบว่า สอง คันนี้ ในเรื่องความแรงความขับสนุกเนี่ยผมมองว่ามันเป็นคนละบุคลิกกันนะฮะ ต่อให้คันนี้จะมีแรงม้าที่น้อยกว่า แต่ว่า มันก็ยังขับสนุกเหมือนกันนะฮะ ด้วยความที่มันมีท่อวาล์วมีอะไรมันช่วยให้เราขับสนุกมากขึ้นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องราคา ราคาเนี่ยแหละเป็นตัวสำคัญเลย อ่าถ้าใครสนใจ Legacy อยู่เนี่ย Legacy เนี่ยเขาจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาทถึง สี่แสน กว่าบาทนะครับผม ส่วน Impreza จี เอฟ เนี่ยต้อง ต้องหากันนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากรถมันมีน้อยนะฮะ ราคามันก็จะเริ่มต้นอยู่ตั้งแต่ ห้าแสน ปลาย หกแสน เจ็ดแสน บางคันก็ เจ็ดแสน กว่าบาท แปดแสน ก็มีครับผม ก็จะแพงนิดนึงนะฮะ แต่ว่าถามว่าคุ้มไหม ผมว่าก็คุ้มนะครับผม ทั้งสองรุ่นเลย ถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บมากๆ น่าขับมากๆนะครับผม
ก็ถ้าเกิดให้ผมแนะนำสองคันนี้นี่ผมพูดเลยว่ายากมาก เนื่องด้วย value ของพวกนี้เนี่ยรถ เก้าสิบ ในชั่วโมงนี้เนี่ย มีแต่ขึ้นแล้ว คือราคาผมว่า ถ้าพูดกันจริงๆ ผมว่าไม่มี drop แล้ว คือหลังจากนี้ไปก็มีแต่ว่า สภาพยิ่งดียิ่งแพงขึ้นไปนะครับ ตามสภาพเลย ครับผมก็ จริงๆ จี เอฟ ก็มันมากๆ คล่องตัวมากๆ เหมาะสำหรับสายซิ่งที่แบบซิ่งจ๋าเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วยังอยากได้เฮ้ยขนของได้หน่อยอะไรได้หน่อยนะครับ ส่วนคันนี้ก็แนว ขับสบายนะครับ ขนของได้เยอะขับสบายซิ่งพอได้นะครับ เน้นการใช้งานซะมากกว่านะครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ สอง คันนี้ ก็ฝากติดตามไว้สักนิดนึงนะฮะ ทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผม Autocampus ติดตามกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ดีๆ มากมายนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอารถ เอ่อเป็นแนวเปรียบเทียบอย่างนี้มาอีกเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อยากให้พวกเรารีวิวอะไรหรือว่าทำ challenge อะไรเป็นพิเศษก็เอ่อคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูรถนะฮะก็เข้ามาได้เลยนะครับ Autocampus เกษตรนวมินทร์ครับ วันนี้เราลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ